โรงเรียนอ่างหนองแหนประชาสามัคคี ยินดีต้อนรับคณะนิเทศติดตาม การขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครราชสีมาเขต1ด้วยความยินดียิ่ง ปัจจุบัน โรงเรียนอ่างหนองแหนประชาสามัคคี มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 16 คน แบ่งเป็นผู้อำนวยการ ครูสายผู้สอน 14 คน และเจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน มีรายนามดังต่อไปนี้ 1. นายเชี่ยวภักดีณรงค์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอ่างหนองแหนประชาสามัคคี 2. นางบุษยาพันโย ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ 3. นางพิสมัยเสือกำปัง ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ 4. นางพวงเพ็ญแสนเท้า ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ 5. นางสาวภาวินีรวมใหม่ ตำแหน่งครูชำนาญการ 6. นางสาวจุรารัตน์วงศ์อนุ ตำแหน่งครูชำนาญการ 7. นายอิสรินทร์นันทนาวรกุล ตำแหน่งครู 8. นายอนุภาพพิเชษชัยกุล ตำแหน่งครู 9. นางสาวดวงนภาจิตทองหลาง ตำแหน่งครู 10. นางสาวธนัชยาพิมพ์สัน ตำแหน่งครูผู้ช่วย 11. นางสาวนายนาตะประชุม ตำแหน่งครูผู้ช่วย 12. นางอุไรพรนามดุ้ง ตำแหน่งครู 13. นางสมคิดไกรบำรุง ตำแหน่งครูอัตราจ้าง 14. นายจรัญนามดุ้ง ตำแหน่งครูอัตราจ้าง 15. นางอุไรวรรณไพโรจน์วิทยาภรณ์ ตำแหน่งครูอัตราจ้าง 16. นางสาวเนตรนภาพานอิ่มมะเริง ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการ เขตบริการของโรงเรียน โรงเรียนอ่างหนองแหนประชาสามัคคี ให้บริการด้านการศึกษา รวมพื้นที่ 3 หมู่บ้าน ได้แก่หมู่ที่ 5 บ้านอ่างหนองแหน หมู่ที่ 6 บ้านหนองสมง และหมู่ที่ 7 บ้านใหม่หนองแหน เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 2 ไปจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 143 คน ประวัติโรงเรียน โรงเรียนอ่างหนองแหนประชาสามัคคี วิชิตเนตินัยอุปถัมภ์ เดิมชื่อโรงเรียนบ้านหนองสมง ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลหนองบัวศาลา อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา โดยมีนายโกะเสงทะเล ผู้ใหญ่บ้านขณะนั้น ร่วมกับชาวบ้าน ก่อสร้างอาคารเรียนแบบศาลา เมื่อปีพุทธศักราช 2496 บนเนื้อที่ 10 ไร่ 2 งาน 9 ตารางวา เปิดทำการสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีนักเรียนจำนวน 87 คน มีนายทิมโตโคกสูง เป็นครูใหญ่คนแรก ในปีพุทธศักราช 2507 นางประไมยวิชิตเนตินัย ได้บริจาคที่ดินจำนวน 7 ไร่ 1 งาน 69 ตารางวา ติดถนนราชสีมาโชคชัย จึงได้ย้ายโรงเรียนมาตั้งแห่งใหม่ และเปลี่ยนชื่อเป็น โรงเรียนอ่างหนองแหนประชาสามัคคี วิชิตเนตินัยอุปถัมภ์ จนถึงปัจจุบัน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปีพุทธศักราช 2567 โรงเรียนอ่างหนองแหนประชาสามัคคี เป็นแหล่งเรียนรู้ที่น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน ผู้เรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน อ่านออกเขียนได้ โดยครูและบุคลากรมืออาชีพ และชุมชนมีส่วนร่วม พันธกิจ 1. จัดการเรียนการสอนให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน 2. จัดกิจกรรมส่งเสริมผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ 3. ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง 4. จัดสภาพแวดล้อมและแหล่งเรียนรู้ให้น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน 5. สนับสนุนให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอน เป้าประสงค์ ผู้เรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน ผู้เรียนอ่านออกเขียนได้ ครูและบุคลากรพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมน่าดู น่าเรียน มีแหล่งเรียนรู้หลากหลาย ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอน อัตลักษณ์ของสถานศึกษา อ่านออกเขียนได้ คำขวัญ มีวินัย ใฝ่ศึกษา รักษาวัฒนธรรมไทย ปรัชญา อยากมีอนาคตสดใส ต้องใฝ่เรียนรู้ ด้านการบริหาร มีการกำหนดหรือทบทวนวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ แผนงาน โครงการ กิจกรรม เพื่อการพัฒนาที่ชัดเจนเป็นระบบ มีการจัดประชุมครู บุคลากร ผู้ปกครอง และนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ และแสวงหาความร่วมมือ มีการมอบหมายงานให้ครู บุคลากรที่ชัดเจน ด้วยกระบวนการมีส่วนร่วม มีการดำเนินงานธุรการ งานประชาสัมพันธ์ และสารสนเทศของโรงเรียนที่เป็นปัจจุบัน และมีการปรับปรุงอยู่เสมอ ด้านอาคารสถานที่ มีการจัดบริเวณสิ่งแวดล้อม อาคารเรียนที่เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม มีความปลอดภัย มีการบำรุงรักษาระบบไฟฟ้าที่มีเสถียรภาพ ประสิทธิภาพ และมีความปลอดภัย มีการจัดห้องเรียน โต๊ะ เก้าอี้ ในห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ ที่เป็นระเบียบเรียบร้อยพร้อมใช้งาน มีการดูแลรักษาความสะอาด ห้องน้ำห้องส้วม สนามเด็กเล่น พื้นที่ส่วนกลาง มีการดูแลรักษาความสะอาดห้องสมุดโรงเรียน ห้องปฏิบัติการต่างๆ เป็นระเบียบ สะอาด เรียบร้อย ด้านผู้เรียน ผู้เรียนแต่งกายเรียบร้อย ร่างกายเล็บผมเสื้อผ้ามีความสะอาด ผู้เรียนมีความพร้อม กระตือรือร้น และมีส่วนร่วมกับกิจกรรมการเรียนรู้ ผู้เรียนมีอุปกรณ์การเรียน สื่อการเรียนรู้เพียงพอ ผู้เรียนมีบุคลิกภาพที่ดี พูดจาไพเราะเหมาะสม ยิ้มไหว้ทักทาย และสื่อสารได้อย่างมั่นใจ ผู้เรียนมีทักษะในการค้นคว้า การแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง และใช้เทคโนโลยีได้อย่างคล่องแคล่ว ด้านหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้ ด้านหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้ปฐมวัย โรงเรียนมีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ระดับปฐมวัย ที่สอดคล้องกับบริบทและความต้องการของท้องถิ่น ประกอบด้วยปรัชญา วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมาย จุดหมาย มาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ การจัดเวลาเรียน สาระการเรียนรู้รายปี สาระที่ควรรู้ ประสบการณ์สำคัญ ครูปฐมวัยออกแบบและจัดทำแผนการจัดประสบการณ์ การเรียนรู้เชิงรุก ใช้หลักบูรณาการ ผ่านการเล่นที่สอดคล้องกับพัฒนาการตามวัยของเด็ก ครูปฐมวัยจัดประสบการณ์การเรียนรู้ เน้นให้เด็กลงมือปฏิบัติ เปิดโอกาสให้เด็กมีปฏิสัมพันธ์กับบุคคล สื่อ และแหล่งเรียนรู้ การจัดสภาพแวดล้อม สื่อ และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของเด็ก มีความหลากหลายเหมาะสม และเพียงพอ การประเมินพัฒนาการครอบคลุมมาตรฐาน คุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีร่องรอยการประเมินพัฒนาการ และมีการรายงานผลการประเมินพัฒนาการแก่ผู้บริหาร ผู้ปกครอง มีการเผยแพร่รูปแบบการจัดประสบการณ์ การเรียนรู้ที่ดีผ่านช่องทางการสื่อสารต่างๆ ด้านหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้ประถมศึกษา โรงเรียนมีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่เหมาะสมกับบริบทความพร้อม และสอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางโรงเรียน มีสาระการเรียนรู้ท้องถิ่นที่เหมาะสม และสอดคล้องกับชุมชน ครูมีการใช้ผลการทดสอบ O-NET NT RT หรือผลการทดสอบระดับชั้นเรียน เป็นฐานในการพัฒนา ต่อยอดคุณภาพการเรียนรู้ ครูมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสม อย่างน้อยหนึ่งกลุ่มสาระการเรียนรู้ ครูจัดการเรียนรู้เชิงรุก โดยใช้วิธีจัดการเรียนรู้อย่างหลากหลาย เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะผู้เรียนที่ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลง ศตวรรษที่ 21 ครูมีการประเมินผลระหว่างการเรียนรู้ที่เหมาะสมและหลากหลาย มีการสะท้อนผล และให้คำชี้แนะผู้เรียน ให้สามารถบรรลุตามจุดประสงค์ที่กำหนดไว้ โรงเรียนอ่างหนองแหนประชาสามัคคี ขอขอบคุณคณะนิเทศติดตาม การขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ที่ให้คำแนะนำและข้อเสนอในการพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพยิ่งยิ่งขึ้นไป